ตอนนี้นะครับ ฝนตกหนักมากเลยนะครับที่นครปฐม ก่อนที่ขบวน 258 นะครับ จะจอดที่ สถานีนครปฐมนะครับ สังเกตจากกล้องได้นะครับว่าเม็ดฝนนี่ หยดโดนกล้องเลยครับ บรรยากาศนี่แบบ สุดยอดมากๆ ฝนตกหนักมากเลยครับ ตอนนี้อุโมงค์ที่จะทำให้ทางรถยนต์ลอดนะครับ ตอนนี้น้ำเต็มอุโมงค์เลยครับ โอ้ย วันนี้ทำการสูบน้ำออกไปบ้างแล้วนะฮะ ถ้าไม่สูบนี่น้ำเต็มเลยครับ ฝั่งนี้ฮะน้ำเต็มเลย นครปฐมแล้วนะครับ ต้องเปียกน้ำใช่ไหม